อาหารการกินในปัจจุบัน ไขมันตัวร้าย เศษอาหารที่ย่อยไม่หมด ยังคงตกค้างอยู่ตามผนังลำไส้ ส่งผลร้ายไปทั่วร่างกาย ทั้งสมอง หัวใจ ลำไส้ ไต ผิวพรรณ มาดูแลระบบการขับถ่ายเสริมภูมิคุ้มกัน ผิวพรรณผ่องใสด้วย AVER RIZ FIBER ที่ผสานสารสกัดจากธรรมชาติไว้ถึง ยี่สิบสอง ชนิด และมีส่วนช่วยในด้านต่างๆ อาทิเช่น มีส่วนช่วยให้ระบบการขับถ่ายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เอเวอเรสต์ไฟเบอร์ตอบโจทย์ทั้งสาวเล็กสาวใหญ่สาววัยไหนก็ทานได้อร่อย และดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ทานง่ายอร่อยด้วยเหมือนเรารับประทานน้ำผลไม้ปกติเลย เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็รู้สึกโล่งโปร่งสบาย คือหมดไส้หมดพุงจริง และที่สำคัญคือผิวพรรณเราเนี่ยดูดีขึ้นใสขึ้น พุงยุบ ใส่เสื้อครอปเสื้อเอวลอยก็มั่นใจค่ะ
จากที่เคยท้องผูกถ่ายสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็คือถ่ายเป็นปกติแล้วครับทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นครับ เราไม่ปวดบิดเหมือนพวกยาระบายทำให้เราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายครับ